สัพเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตบาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหงสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวีระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วีระอิทิโยพุทธสมานีมามะพุทธสสวาหงสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ